สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรา one two three four this
ค่ะเป็นยังไงบ้างสาว
สบายดีค่ะ
คิดถึงผู้ชมทั้งหลายเพราะว่าก็ห่างหายกันไปนานนะแต่ว่าวันนี้กลับมาแบบว่าสนุกมาก
ไม่ได้
รู้สึกว่าเป็นตัวเองสุด
จริง
เพราะวันนี้วันนี้คนเยอะมาก แล้วเราก็ได้เจอวิสบี้ในฐานะวิสบี้ครั้งแรกไงใช่ไหมเออดีใจ
ๆแล้วก็ นอกจากนั้นวันนี้เรายังได้โชว์รวมกับทางทิกเกอร์แล้วก็พี่พี่ PERSES ด้วยก็คือสนุกคูณ สาม ไปเลย
ยกค่าย
ๆขอย้อนไปทีละ part อ่ะที่ไปโชว์มาล่าสุดเลยที่ใหญ่โต
อ่า
ไปเตะสูงตลบมาเลย
ที เอ็ม อี เอ นะคะ
เป็นไงคะ
รู้สึกว่าเป็นเวทีที่น่าจะใหญ่ที่สุดแล้วก็ยากที่สุดสำหรับพวกหนูแล้ว เพราะว่าด้วยความที่มันเป็น international ด้วย แต่ว่าก็รู้สึกตื่นเต้นกันมาก ๆ เลยค่ะ และรู้สึกดีใจกันมาก ๆ ที่ทุกคนแบบคอย support ทั้งหลักต่างประเทศทั้งที่ประเทศไทยค่ะ ที่เหมือนแบบทุกคนก็คอย support ออนไลน์อยู่ตลอดเวลาค่ะ
เหมือน
ตื่นเต้นมาก
เป็น หนึ่งในความภาคภูมิใจหนึ่งของ VIIS ค่ะ ในฐานะน้องใหม่ทาง T-Pop อะไรอย่างนี้ แล้วเราแบบได้เกียรติไปร่วมงานใหญ่ขนาดนั้นร่วมกับแบบศิลปินต่างประเทศเยอะๆเลย เราก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆค่ะ
แล้วไม่ได้สาวๆปลายฟ้าเชียร์เลย
ก็หนูร้องไห้ตั้งแต่ตอนเห็นเวทีครั้งแรกเลยตั้งแต่ตอน sound check แล้วอะคือมันดีใจมากๆ แล้วหนูก็มองเพื่อนๆ แล้วเพื่อนๆ ก็แบบ อย่างนี้กับเวทีอะคือมันซึ้งเกินบรรยายค่ะ
มันเกินที่ฝันไปมากค่ะ แบบว่ามันไม่เคยอยู่ในหนูไม่คิดว่าวันหนึ่งเราจะได้ไปยืนจุดจุดๆนั้นได้ แบบว่ากับเพื่อนๆอีก ห้า คน ซึ่งพอมันมีโอกาสแล้วรู้สึกว่าดีใจมากๆที่ทุกคนสนับสนุนเราด้วย
แล้วหนูหนูคือตื่นเต้นมาก ๆ เลย เพราะในชีวิตไม่คิดว่าจะได้ไปที่ต่างประเทศขนาดนั้น แล้วก็เวทีใหญ่ขนาดนั้นด้วย แล้วไปกับพวกเรา VIIS ทุกคนด้วยก็แบบ enjoy มาก ๆ แล้วมีคนร้องเพลงพวกหนูแบบ
ใช่
อะไรอ่ะ ป้ายไฟ
ป้ายไฟ VIIS ป้ายไฟ VIIS
ก็เลยแบบว่าดีใจ
ต้นๆก็เล่นใหญ่เหรอ
ใช่แล้วคือมันในระยะเวลาสั้นมาก ๆ ที่เรามีโอกาสขยายขนาดเนี้ย
ใช่ ซ้อมหนักด้วยช่วงนั้น
แต่พี่เพร์ลเขาบอกว่าวินขึ้นก่อนวันต่อมากดดันสุด
ไม่แต่ PERSES เขาทำดีอยู่แล้วแบบพวกหนูก็ไป support หน้าเวทีเลยวันนั้นหนูคิดว่า PERSES เลิศเลิศตลอด
ด้วย
อ่ะอยากถามวินาทีดีกว่าวินาทีที่แบบว่ามันมี วี ที อาร์ แล้วหน้าเราบอกว่า โอ้ยใหญ่มาก
เราไม่เห็นน่ะเราอยู่หลัง
เฮ้ยน่าจะเป็นถ้าเกิดเป็นหน้าของตัวเองอะไม่เห็นแต่ว่าจะเห็นหน้าของ PERSES
ใช่เพราะเราไปเกาะแถวหน้าสุดของ PERSES เลยเป็นแบบตัวต้นเสียงกรี๊ดอ่ะพูดเลย
ถูกต้อง
คือรู้สึกว่านอกจากจะดีใจที่เห็นหน้าพวกเราบนนั้นแล้วเราก็ดีใจที่ที่ได้เห็นเพื่อนๆของเราอยู่บนนั้นด้วย จะบอกว่าวันที่ไปดู PERSES อะเหมือนมีแฟนคลับรู้จักเราบางส่วนด้วยที่แบบว่าเออเขาเห็นเราเมื่อวานอะไรอย่างงี้ก็รู้สึกว่าอุ้ยเราประสบความสำเร็จระดับหนึ่งแล้วอะไรอย่างงี้
เพราะความสวยมันเฟรมพัดอะเนาะ
โอ้พี่ก็พูดเกิน
อย่าพูดไปสิ
แต่ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนด้วยนะคะ ที่เชื่อมั่นในพวกเราแล้วก็ให้การสนับสนุนพวกเราเป็นอย่างดีค่ะ ขอบคุณจริง ๆ ขอบคุณศิลไม่ใช่ศิลปิน ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคน ขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยนะคะ
ขอบคุณนะคะ
อ่าอย่างอ่ะพอมาเสร็จก็มีแบบว่าเบื้องหลังที่ไปเที่ยวมา
อ่า
เออไปเที่ยวสวนสนุกมามีคนนึงเหมือนวิญญาณหลุดออกจากร่างตลอดเวลาทุกเครื่องเล่น
ใครคะตายใครคะ
น่าจะคนนี้นะคะ
เหมือนชื่อชื่อเชียร์อะไรนะใช่ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
คือหนูว่าทุกคนวิญญาณหลุดหมด แต่ว่าคนเนี้ยจะเป็นพิเศษเพราะเขาเหมือนลอยไปแล้วอย่างเงี้ย
ไม่จริง ๆหนู
โดนลมพัด
หนูขอแก้ตัวหนูไม่ใช่คนขี้กลัวแบบนั้นแค่วันนั้นหนูคลื่นไส้
น
แบบ
ป่วย
ะเกตพ่อเหมือนแบบ
คลื่นไส้
แต่มันทุกชิ้นทุกชิ้นเครื่องเล่นคือมันเป็นมีมแบบผู้ชายหลุดหลุดออกกับกับไทยแล้วนะ
ใช่
เราไม่คิดว่าเครื่องเล่นดิสนีย์มันจะน่ากลัวขนาดนั้น
ไม่อาจจะ
ไม่ได้เตรียมใจนั่ง่ชิลๆแล้วอยู่ๆก็รุนแรงเฉยเลย
ใช ไม่แล้วมันอาจจะเหนื่อยด้วยแบบเรา travel ไปใน like ทุกที่หลายวันติดใช่
เออใช่
แต่คนที่ดู enjoy สุดได้เป็นคนนี้ป่ะ
อะไรนะคะ
อะไรนะ
คน
อะไรนะคะ
คือคือก็พูดตรงๆว่าก็ใช่
Enjoy นะ
<laughs> เพราะว่าเราเป็นสายแบบไปสุดอยู่แล้ว คือจริงๆหนูก็กลัวหลายเครื่องเล่น แต่ว่าถ้าเกิดให้เลือกระหว่างเล่นกับไม่เล่นเราก็เลือกเล่นอยู่แล้ว
จริงไปที่เราก็ต้องเล่น
เพราะเราไปอยู่ตรงนั้นทั้งทีแล้วหนูเป็นแบบเป็นสายเก็บ moment ไงได้อยู่กับเพื่อนเราก็ต้องทำทุกอย่างกับเพื่อน
อุ้ยเขาเสียน้ำตาด้วยนะเนี่ยคนเนี้ย
คือรู้สึกว่าง่ายเกินอะที่เสียน้ำตาขนาดนั้น
อีกรอบไหมตอนนี้เลย
คอนเซ็ปต์ของน้อง
เสียน้ำตา
นั่งนั่งดูนั่งดูพูแล้วก็เห็นเพื่อนยืนก็ร้องแล้วไปง่ายเกิน รอบหน้าไม่เอาแล้วค่ะ เดี๋ยวมันซึ้งเกิน
อ่าง่ายเกิน
แต่ความน่าทรงจำของดิสนีย์ก็คือการดูเนอะเวลามันไปได้ดูร่วมกับคนที่แบบว่า มี moment ร่วมกันมันก็ happy
มันเหมือนมีพลังอะพี่แบบว่าพอเราได้ไปอยู่ตรงจุดๆนั้นจริงๆ แล้วมันรู้สึกว่าทุกอย่างมันดูขลังไปหมดเลยอะที่แบบรู้สึกอบอุ่น รู้สึกคิดถึงครอบครัวด้วยแบบว่าวันหนึ่งก็อยากจะพาครอบครัวหรือคนที่รักไปที่ดิสนีย์เหมือนกัน
เพราะจริงๆเราอยู่ด้วยกันแบบบ่อยมากๆแล้วตรงนี้เหมือน
เออ
ใช่
แบบเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่อยู่ตรงนี้เลยพอเห็นภาพนั้นแล้วมันแบบมันอินอะ
เออมันมีเรื่องที่ไหนอ่ะแต่ว่าไปนี่ได้ข่าวว่าโหถ่ายคอนเทนต์กันฉ่ำ
เออ
โอ้ฉ่ำ
มันหมด
ช่ำค่ะ
มาก
หรือยังหมดหรือยังคอนเทนต์ทริป
ช่ำ โอ้โห
หมดแล้วมั้ง
หมดแล้ว
หมดหมด
น่าจะหมดแล้ว
หมดไหมอะ
แล้วหมดแล้วคือนอกจากคอนเทนต์ฉ่ำก็ฝนตกฉ่ำเหมือนกัน
ค่ะ
ใช
พูดเลยไป่ที่ไหนฝนตกตลอดตั้งแต่ตอนไต้หวันแล้วพวกเรา
เออ
แต่ว่าที่มาเก๊าเขาถือว่าฝนตกเนี่ยคือโชคดี
อ่า
เราก็เลยโชคดีทุกวัน
เวลาเราไปวัดใช่ไหมใช่ป่ะจำถูกป่ะ
โชคดีทุกวันด้วย
เพราะฝนตกทุกวันเนี่ย
ใช่
แต่ต่อให้ฝนตกใครก็ไม่กลัว
ใช่
ใช่ไม่กลัว
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเรา
สู้ตายสู้ตาย
ถูกต้อง
สู้
เอออามาสุดท้ายกันล่าสุดเลยกับการครบรอบหนึ่งปี
อ๋อ
ว้าวดีใจด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะเป็นยังไงบ้าง
คือเออพวกหนูอะดีใจมากๆอยู่แล้วเพราะว่าตั้งแต่วันแรกเลยที่พวกเราเดบิวต์กันก็ร้องไห้หน้าจอดู เอ็ม วี ของพวกเรากันเองใช่ไหมแล้วก็มาถึงวันนี้อะทุกอย่างมันเหมือนเกิดขึ้นเยอะมากแต่ว่าเวลามันผ่านไปแป๊บเดียวมากๆอะไรเงี้ยหนูก็อยากให้พวกเราอยู่ด้วยกันเป็นนานๆ
ว้ายเดี๋ยวร้องไห้แล้วเชียร์แป๊บนึง
รักกันไปนานๆอะไรอย่างงี้ค่ะ
อันนี้คือจีบ
แล้วก็อยากจะขอบคุณ พี่พี่ VISBI ทุกคนด้วยที่แบบ support จน VIIS มีทุกวันนี้นะคะขอบคุณ
ค่ะตอนนี้ทุกคนก็มีชื่อแบบ official นะคะ ที่เป็น Visby ซึ่งเมื่อก่อนทุกคนก็จะเป็น Vistan ใช่ แล้วตอนนี้มี official
และก็เกี่ยว
อัปเกรดอัปเกรด
แล้ว
เออ
เป็นเวอร์ชัน
อัปเกรด
บ๊ายบาย
ใหม่
เป็นชื่อใหม่ใครคือวิสแตน ใครรู้จักวิสแตนนี่คือไม่เด็กแล้วนะคะ
คือโอ จีค่ะ
ถูก เป็น original ไง
ต้องออกเสียงยังไงคะ
ใช่ เป็นเป็น
วิสบี
Visby ค่ะ
เออทำไมถึงต้องเป็นชื่อนี้
เพราะว่ามันมันมาจาก VIIS ก็คือพวกเราห้าคนแล้วก็ being ค่ะ
อ่า
ก็คือเหมือนกับเป็นการมีอยู่ของ VIIS ก็คือทุกคนเป็นแบบการมีอยู่ของพวกเรา
เออ่
ใช
ซึ้งไง
เป็นไงในที่สุดก็มาถึงจุดที่เราบอกว่ามีชื่อแฟนคลับแล้ว
มันเขินเขินอ่ะแบบว่าข่อเสียงวิสบี้หน่อยได้ไหมคะเหมือนแบบว่าเขาเขาเป็นแฟนคนที่แบบ
ใช อะไรนะ อะไร ขอช้าๆ
เขาแบบแบบเรา
เอาใหม่สัญญาลูก
คือหนูฟังไม่ทัน หนูอยู่ใกล้ขนาดนี้หนูยังฟังไม่ทัน
คือแต่เชียร์ไปออกใช่ไหม
เมื่อกี้ก็ไม่ไปไม่บอกเหมือนกัน
ซอนย่าพูดว่าฝันที่ไม่กล้าฝันค่ะ
โอเค
เออไม่ใช่
ช่วยด้วย
พี่จะแปลออกแต่พี่คิดว่าแฟนคลับไม่น่าจะแปล
อ่
อ่ะพี่ล
ออก
า
องแปล
คือตอนแรกมันจะพูดบอกว่าก็คือตอนที่แบบว่าต้องขอเสียงแฟนคลับอะกรีดแล้วมันแบบมันเข
อ่า
เอิ
นๆ
อ
อเ
อ่
่า ถูก
พราะ
า
ไหม
ว่าแบบเมื่อก่อนเราก็แบบเราจะขอเสียงเป็นแบบทุกคนอะไรอย่างงี้
เพราะว่า เราเราเลย
เออตอนนี้มันกลายเป็นแบบขอเสียงวิสบี้แล้วไง
เออ คือที่พวกเราเลือกชื่อเนี้ยเพราะมันแบบมันจะมูจะมีมันแบบวิสบี้อย่างเงี้ยมันน่ารักค่ะ
เหมือนแบบท้ายๆมันออกแบบมีความกรีดกรีดนิดนึงเนอะ
เออแบบวิสบี้อย่างเงี้ย
อยากมีความเปรี้ยวเผ็ดซ่าอะไรอย่างงี้ป้า
ใช
ก็เป็นไปได้
่ อืม
อ่ะถ้ามาขนาดนี้ละมันจะต้องมีโปรเจกต์ต่อไป
Yeah.
spoil มาทารา
อุ้ย
ก็
ตายละ
ไม่ spoil เยอะไม่ได้หรอก มันก็แค่แบบเร็วๆนี้แล้
คือมัน ไม่ใกล้ไม่ไกลหรอกเออ
ว ก็แบบ
เพลงใหม่หรอ
อาจจะถ่าย เอ็ม วี เร็วๆนี้
อ่า
อีกแป๊บนึงแป๊บเดียวจริงๆ ทุกคนหลับตาเปิดตาอีกครั้งหนึ่งคือตู้
พรุ่งนี้
อุ้ย
ก็อาจจะ
เมื่อ
ก็ไม่เร็วขนาดนั้น
เร็วไป
แล้วแล้วรอบนี้จะมาแบบไหน
อุ้ย
ก็ต้องรอดู
อยากให้รอติดตามให้รอลุ้นดีกว่า
แนวไหนดีกว่า
แต่
เฮ้ยยากจัง
แต่พูดเลยว่า
แต่ที่เราเคย spoil ไปแล้วนะว่ามันสับ
ไม่ไม่ตัวเปล่า
ใช่ ไม่ตัวเปล่าแน่นอน
เออ actually แค่ให้แค่นั้นเลยค่ะ ไม่ตัวเปล่า
ไม่ตัวเปล่า
แค่นี้ก็เด็ดละค่ะ
อันนี้คือแบบที่สุดแล้วที่สุดแล้วพี่
ใช
หนูว่าอัน่นี้ special สุดๆเลยอ่ะไม่เคยพูดที่ไหน
ใช่พูดเลยว่าแบบไม่เคยมีที่ไหนมาก่อน แล้วก็ไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งจะต้องทำด้วย พูด
ซึ่ง
กำลังงงอยู่
หนักหนาสาหัสอยู่เหมือน
อ่า
หนูว่าทุกคนคงงว่าไม่
กัน
แปลไม่ออกเลย
ตัวเปล่าคืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหมล่ะ
ไม่ตัวเปล่า
แต่ว่า
เอางี้ดีกว่ามาแนวแนวเอาแบบแนวที่มันให้มันแบบ
แนวสับ
สับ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 
สับสับอะไรอย่างงี้เออแบบ
โชโชเลยพี่
คือว่าเราถือมีดกับเขียงมา
ว่าแบบ
แล้วก็สับหมู
เพลงมันสไตล์สับมากใช่ค่ะ
ขอไม่พูดอะไรมากกว่านี้ดีกว่า
คราวที่แล้วยังไม่พออีกเหรอ
ขอ
มีมากกว่าค่ะแต่ว่า
มันมันสับได้อีกพี่
อันนี้ก็ฝากไปถามค่ายด้วยได้
เลิกพูดเถอะเอาจริงว่าเราเลิกพูด
เดี๋ยวเราจะหลุดไปมากกว่า
ไหมคะ
ใช่เรา
นี้
จริง
เรา pause กันเรา
อ๋อ
pause กัน
แต่ว่าถ้าเต้นในการันตีเหมือนเดิมหรือเปล่า
การันตีแน่นอน
การัน ตี
ที่สุด
ว่า
ว่าเต้นตามยาก
ว่าว่า
สับว่าใหม่ว่าสับ
ว่า แต่ว่าคิดว่ารอบนี้น่าจะมีคนเต้นแน่ๆจริง
ใช่
แต่ไม่ต้องไม่ต้องเป็นท่าแบบท่าเล็กๆเลย
พอพอ
ถ้าไม่ยากนะถ้าไม่ยากนะคะพี่จี้
อะไรนะคะ
ไปกันต่อ
ถ้าไม่ยากใช่ไหมคะ
ไม่ยากไม่ยาก
ถ้าไม่ยากเต้นได้ ง่ายมากหนูเชื่อว่า
ไม่ยากแต่ว่าตอนเนี้ยวนท่อนเดิมมาหลายวันแล้วเหมือนกัน
<laughs> ซ้อมใช่ปะ ไม่ยากค่ะ หนูเชื่อว่าจะมีคนแบบ เต้นตาม
อยากเต้นกับเรา
เออแบบ
แน่นอน
อะไร
ใช
symbolic มันต้องถามอะไรมันมีท่อนโซโล่เต้นอีกปะ
่
อุ้ย
อุ้ยก็อาจจะมี
แต่ว่าจุดพีคไม่ใช่ท่อนโซโล่เต้นไง
อ่า spoil ได้ตรงนี้
อ่า
จุดพีคคือ
เลย
ไม่รู้
ใช่ถ้าบอกไปคือทั้งเพลงแล้ว
จุดพีคคือไม่ร้อง
จุดพีคคือทั้งเพลงเปิดมาเลยอยู่ไง
โอ๊ย
อ่ะสุดท้ายเราฝากแฟนๆหน่อยให้เราติดตามเป็นกำลังใจหน่อยสิ
ไหนชีตอมพูดหน่อย
อ่ะชีตอมโอเค
พูดหน่อย
ชีตอมเดี๋ยวชีตอมพูดนะคะ ก็ขอฝากน้องๆนะคะน้องๆห้าก้อนนี้ด้วยนะคะ
นอนนอน
พวกเราวง VIIS ค่ะ ติดตามได้เลยที่ VIIS Official นะคะ หรือว่าไปไล่ดู เอ็ม วี ของพวกเราได้เลยที่ gns underscore official ค่ะ แล้วก็อย่าลืมติดตาม ผลงานถัดๆไปของพวกเราด้วยนะคะ
กด follow social ไว้วันหนึ่งอาจจะมี hint อะไรลงมาหรือเปล่าไม่รู้ไหนเลยอย่างนี้
บางอย่าง
ประมาณนั้นค่ะ
เออ ถามละกันเก้าถึงสิบสองเอาวันเอาเอาเลขไหนดี
ใกล้
อุ้ย
ใกล้มากพี่
เก้าถึงสิบสอง
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองเอาเลขไหน
ขอ ขอไม่เลือกได้ไหมคะ
เอ้ย
ขอไม่เลือกเลขได้ไหมคะ
พูดได้ไหมพี่จี้
ไม่ก็คิดซะว่าให้เลขคู่พี่ละกัน
อ๋อ
อันอันนี้คืออันนี้คือ
อันนี้เลือกไว้ทำอะไรนะคะ
เปล่าถามเฉย
ถามไม่เฉยเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
อ๋อ
ตอนนี้มีหนึ่งคนยังไม่เข้าใจตอนนี้ก็คือได้กลับตึกไปเรียบร้อยแล้ว
อ๋อเก็ตแล้วแป๊บนึงนะพี่แต่หนูต้องนับ
พูดได้
กลับไปบอกเขาว่าคืออะไร
ก่อนอะ ให้ให้เลขเก้าถึงสิบสองใช่ไหมคะ
เออคนเก่งของพี่ตอบมา
สิบสิบสิบสองแล้วกัน
สอง
โอ้ย
หนูชอบเลขเบิ้ล
จริงเหรอ นี่ชอบเลขสิบ
เออฉันรักเธอทารา
ทำไมอ่ะ
โอเค
ทำไมไม่มีใครเชื่อพวกหนูเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
หนูบอกสิบสองอ่ะ
ทีมสิบสองค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมกลับไปอธิบาย